สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน นานๆเจอกันครั้งนะคะสำหรับที่นี่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทางรถไฟความเร็วสูงนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งก็ใกล้จะวางทางวิ่งใกล้จะถึงกันแล้วนะคะสำหรับสองฝั่งก็เหลืออีกอึดใจนึงนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านข้างสถานีรถไฟนะคะ อาจจะเห็นไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปยืนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟนะคะ จะได้ชัดเจนขึ้น ฝั่งนี้ก็ฝั่งทางกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เหลืออีกห้าช่วงเสานะคะ ก็จะวางทางวิ่งถึงกันแล้วนะคะสำหรับการวางทางวิ่งของทางรถไฟความเร็วสูงของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเสร็จมาได้ยาวไกลพอสมควรนะคะ ก็เหลืออีกอึดใจหนึ่งก็อีกไม่นานนะคะ ก็น่าจะวางทางวิ่งถึงกันแล้วนะคะ อีกห้าช่วงเสานะคะ ก็จะวางทางวิ่งถึงกันแล้วนะคะตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าศาลเจ้านะคะ ก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ก็ยังเหลืออีกนะคะ เหลืออีกหน่อยเดียวค่ะ เหลืออีกห้าช่วงเสาก็จะวางทางวิ่งถึงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวมากนะคะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูแค่ช่วงที่เหลือนะคะ ช่วงที่ยังไม่ได้วางทางวิ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปยืนดูที่หน้าสถานีตำรวจนะคะ หน้าสถานีตำรวจสูงเนินอีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจแล้วนะคะ ก็สวยงามไม่เบานะคะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูงของสายอีสานนะคะ หน้าสถานีตำรวจสูงเนินค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ยาวไกลนะคะ มาคลิปสั้นๆนะคะ เราก็จะลากันด้วยตรงนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ